จ้าวันนี้มาอยู่ที่พิชซ่าเตาฟืนอยู่ที่หมู่บ้านเกาะตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันนี้เราจะมาซื้อพิซซ่ากลับบ้านกันตามไปดูข้างในเลยค่ะคือต้องเข้าไปสั่งข้างในร้านจะอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเดินไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่ามีหน้าอะไรบ้างนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเตาฟืนที่ไว้สำหรับอบพิซซ่านั่นเองก็จะเป็นไม้รวมเนาะใช้สำหรับ เป็นเชื้อเพลิงในการอบพิซซ่านั่นเองนะคะ เนี่ยจะเป็นของ <laughs> ท่านอื่นวันนี้เรามาสั่งหน้าฮาวายเอียนแล้วก็หน้าซีฟู้ดจะเอาไปฝากลูกชายลูกชายรออยู่ที่บ้านตอนนี้พี่เขากำลังอบอยู่นะคะก็จะเป็นอบเป็นลักษณะแบบนี้ก็มาเยี่ยมชมที่นี่จะมีที่นั่งกินอยู่ที่นี่ด้วยมีน้ำขายด้วยเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเราก็จะได้แล้วนะคะ เราก็มาประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นไหมคะเนี่ยคือเป็นบรรยากาศของการ อบพิซซ่านั่นเอง เนี่ยเป็นฟืนที่ใช้เห็นไหมคะเราได้แล้วค่ะ พิซซ่าเตาฟืนหน้าซีฟู้ดค่ะ